เบอร์หนึ่งคนนี้วอนน้องพี่ช่วยกันแลมอง เลือกเบอร์หนึ่งพบง่ายใช้คล่อง แถมอยู่ติดพื้นที่
กลุ่มหนองใหญ่พัฒนา
คนมีความ
ขออาสาสารงานต่อเป็นปากเสียงให้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองใหญ่ทุกคนกราบสวัสดีพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองใหญ่ที่รักเคารพวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นขอเชิญชวนผู้มีอายุครบ สิบแปด ปีขึ้นไปออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่โปรดเลือกนายกมลเลิศประเสริฐเวชเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายกติดดินนักพัฒนาใกล้ชิดประชาชนคนที่พ่อแม่พี่น้องเข้าพบง่ายใช้คล่องมีวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงใจพัฒนาขออาสารับใช้พี่น้องกาเบอร์หนึ่งนายกมลเลิศประเสริฐเวชเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่สารงานต่อเสริมสร้างงานใหม่จริงใจพัฒนาโปรดเลือกนายกมลเลิศประเสริฐเวชเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกลับมาเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่อีกครั้งพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองใหญ่กลุ่มหนองใหญ่พัฒนากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีม
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง จะคอย
กลุ่มหนองใหญ่พัฒนากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกลุ่มหนองใหญ่พัฒนาเขตสองประกอบด้วยเบอร์หนึ่งนายยศธนะตุลาผลอดีตสทจิตเบอร์สองนายธนบูรณ์สุวรรณโคตรอดีตสทบอลเบอร์สามนายเฉลยอินแพงอดีตสทเฉลยเบอร์สี่นางสุภาพรขจรกีดาการอดีตสทเล็กเบอร์ห้านายสมานสิริคชาลุ่งเรืองอดีตสทสมานเบอร์หกพันตำรวจโทวิรัตบุญสิริอดีตสทวิรัตโปรดเลือกกลุ่มหนองใหญ่พัฒนาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองใหญ่ยกทีมเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกยกทีมนายกเทศมนตรีกาเบอร์หนึ่งสมาชิกสภาเทศบาลกาเบอร์หนึ่งถึงหกกลุ่มหนองใหญ่พัฒนายกทีมด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลหนองใหญ่อย่างต่อเนื่องเพื่อพ่อแม่พี่น้องเพื่ออนาคตลูกหลานของเราก้าวไปด้วยกันทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่าโปรดออกมาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โปรดเลือกนายกมลเลิศประเสริฐเวชเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตนายกเทศมนตรีคนเดิมกลับมาเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่อีกครั้งพร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มหนองใหญ่พัฒนาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกยกทีมกลุ่มหนองใหญ่พัฒนาขออาสาดูแลพร้อมทำงานเข้าใจเข้าถึงพบง่ายใช้คล่องคิดดีทำดีเพื่อศักดิ์ศรีชาวหนองใหญ่นำความเจริญมาสู่ท้องถิ่น
โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วน กล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำดีโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลา